กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะช่วงนี้อยู่กับนี่เลยนะยาสีฟันนะคะ G Herb นะคุณผู้ชมนะฮะใครที่ใช้แล้วต้องบอกไว้ก่อนเลยอาจจะต้องไม่ไม่เปลี่ยนใจอีกต่อไป
อืม ครับ
เพราะว่าใช้แล้วมันติดใจใช้แล้วมันดีลูกค้าหลายคนคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าสินค้าหมดยังต้องรอ
อืม อืม
รอรอเพราะว่าเราผลิตเนี่ยเรามีผลิตตามตามจำนวนที่สั่งตามออเดอร์เท่านั้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยฮะยาสีฟันจา
ครับ
G Herb มันช่วยในเรื่องของอะไรบ้างหนึ่งปัญหากลิ่นปากหายแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
ใช่ครับ
หินปูนหายแน่นอนนะฮะฟันผุดีขึ้นนะฮะและที่สำคัญคราบชากาแฟและการสูบบุหรี่เนี่ยนะฮะมันจะเป็นคราบพลักเหลืองๆเนี่ยมันจะช่วยแก้ไขได้ด้วยเช่นเดียวกันใช้เยอะไหมใช้แค่นิดเดียวไม่ต้องใช้เยอะนะคุณผู้ชมนะฮะแปรงนะฮะก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะสะดวกแปรงแล้วกันนะตอนเช้าตอนเย็นหรือหลังอาหารก็ได้แต่ไม่ต้องใช้เยอะนะฮะวันนี้
อืม
G Herb มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
โปรโมชั่นวันนี้นะครับหนึ่งหลอดราคาสองร้อยสามสิบ บาทใช้ได้นาน สองถึงสาม เดือนเลยนะครับแล้ววันนี้ G-Herb เองครับก็มีโปรโมชั่นสุดพิเศษเข้ามาในรายการเราเหมือนกันนะครับซื้อยาสีฟัน G-Herb ห้าหลอดราคาเพียง หนึ่งพัน บาทถ้วนเท่านั้นนะฮะใครสนใจนะฮะส่งฟรีสำหรับคนพร้อมโอนด้วยเก็บเงินปลายทางครับเก็บค่าขนส่งเพิ่มสามสิบ บาทนะฮะสนใจโทรได้เลยครับศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่ ไลน์แอดสุขภาพดีนี่เลยครับขึ้นด้านล่างแล้วนะฮะสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับหรือว่าคุณผู้ชมท่านใดครับอยากติดต่อนะฮะโฆษณาหรือว่าลูกค้าท่านไหนนะฮะสนใจพูดคุยกับในรายการเราได้นะฮะวางด้านหน้าแบบนี้เบอร์นี้ขึ้นด้านล่างแล้วครับศูนย์
ฮะ ค่ะ
เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้านั่นเองครับ
มามากันที่ข่าวบันเทิงต่อเลยฮะ
คุณผู้ชมครับมาในช่วงนี้ครับบอกว่ายอมใจคู่นี้จีบกันเก่งนะฮะอ่อยกันเก่งอะไรจะคลั่งรักเบอร์นั้นนะฮะ
ค่ะ
แน่นอนว่ากักตัวแต่ไม่กักหัวใจครับเมื่อหวานใจอย่างโบเมลดาเองเปิดโหมดเซ็งนะขณะรักษาตัวโควิด สิบเก้า บอกเริ่มคุยคนเดียวมากขึ้นหนุ่มอาเล็กธีรเดชเองก็หยอดกลับทันทีบอกว่าพี่คนเดียวใช่ปะคะ
ฮะ เออ
เรียกเสียงกรี๊ดนะฮะแล้วก็ช็อตมองบนเนี่ยจากชาวเน็ตได้แบบรัวๆเลยเพราะเรื่องที่เกิดขึ้นในขณะที่สาวโบเนี่ยกำลังกักตัวนะครับในขั้นตอนการรักษาอยู่เนี่ยนะฮะชีเองก็ได้มีการเปิดภาพโหมดเงาเงาเซ็งๆกำลังเล่นกับแสงแดดยามพระอาทิตย์กำลังจะตกติดอยู่ไง
ฮะ เอ๊ะติดโควิดอยู่นี่ เออ
ก็กักตัวอยู่ไงนะฮะก็บอกว่าพร้อมเขียนแคปชั่นบอกว่าวันที่เริ่มคุยคนเดียวมากยิ่งขึ้นน่าจะเหงาแหละกักตัวโควิดเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ด้านหนุ่มอเล็กก็ไม่พลาดเข้าไปคอมเมนต์แซวเลยว่าพี่คนเดียวใช่ปะคะนี่นะคุยคนเดียวบอกพี่คนเดียวใช่ปะคะเจอกับโหมดผลักดันกันแบบนี้คลั่งแล้วก็สุดๆแบบนี้แฟนคลับเห็นแล้วก็กรี๊ดแล้วก็ร่วมกันแชร์กันอย่างสนั่นเลยนะฮะ
เออ อ่ะนะคะ
เออรักษาตัวเดี๋ยวก็หายแป๊บเดียวอุ้ยแต่บางคนติดบางคนหายวันสองวันตัวอีกทีขึ้นสองขีดอีกแล้วนะ
ใช่ค่ะ เออนะคะก็ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวนี้เขา
ติด
เดี๋ยวมันก็จะเป็นโรคประจำถิ่นแล้วค่ะอย่าไปซีเรียสกับมันเยอะค่ะ
เออ ครับ
เราก็ต้องใช้ชีวิตต่อไปค่ะ
อืมนะฮะ
อืม
นะครับอ่ะจบจากคุณโบเมลดากับอเล็กไปแล้วเนี่ยนะฮะ บรู๊คลินเบ็คแฮมเบ็คแฮมนะฮะ
อ่าลูกลูกลูกของอ่าวิกตอเรียเบคแฮมนะคะ
ควงแฟนสาว เออแบบว่าควงแฟนสาววิวาครับอลังการค่าจัดงานกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านเลยทีเดียว หลังจากเป็นข่าวดังไปทั่วโลกครับ เมื่อปี สองพันยี่สิบ จากกรณีที่บรู๊คลินเอง ลูกชายคนโตของนักเตะในตำนานอย่างเดวิดเบ็คแฮมเอง และก็วิกตอเรีย ออกมาประกาศว่าได้ขอแฟนสาวนิโคลาเพรสนะฮะ นักแสดงสาวที่สร้างชื่อเสียงจากภาพยนตร์มาจาก
ค่ะ
Transformer แล้วก็แต่งงานแต่งงานแล้วเนี่ยแล้วก็ฝ่ายหญิงก็ตอบตกลงขอแต่งงานกันไป
ค่ะ ค่ะ
ล่าสุดครับมีการรายงานว่าบรู๊คลินเองได้ควงคู่มั่นสาวสวยครับ อย่างนิโคล่าเองเข้าพิธีแต่งงานตามธรรมเนียมประเพณีดั้งเดิมของชาวยิวนะฮะที่รัฐฟลอริดาสหรัฐอเมริกาคฤหาสน์หรูริมทะเลของครอบครัวฝ่ายหญิงท่ามกลางบุคคลที่มีชื่อเสียงเข้าร่วมกันเป็นสักขีพยานอย่างคับคั่งนั่นเองนะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งนี้นะครับสาวนิโคล่าเองเนี่ยรู้ไหมว่าเธอเนี่ยเป็นบุตรสาวของนะฮะเนลสันเพรสนะฮะเป็นนักธุรกิจอภิมหาเศรษฐีชาวอเมริกันเลย
ค่ะ ค่ะ
โดยทั้งคู่ครับพบรักกันเมื่อปลายปี สองพันสิบเก้า ก่อนที่จะย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกันในอพาร์ตเมนต์สุดหรูครับที่นิวยอร์ก
ฉันเห็น ฉันเห็นบรู๊คลินตั้งแต่ยัง ตั้งแต่แม่เขายังออกสไปซ์เกิร์ลน่ะ
เออ ครับ
พ่อเขายังเป็นนักบอลนะลูกเขาโตเป็นหนุ่มแล้วดูสิ
เออที่ผ่านมาทั้งคู่มีการ plan งานแต่งงานมานานแล้วล่ะนะฮะที่เขาบอกว่าจะมีการแต่งงานในมหาวิหารเซนต์พอลนะฮะที่ลอนดอนอังกฤษแต่ด้วยโควิด
ค่ะ
สิบเก้า ไงคุณแม่สุดท้ายทำไปทำมาก็ต้องมาจัดที่คฤหาสน์ของฝ่ายหญิงแทนเนาะเพราะน่าจะเป็นพื้นที่ส่วนตัวป้องกันโควิดได้ด้วย
ค่ะ อ่าฮะ
ซึ่งมูลค่าการจัดงานสูงสุดถึง สามจุดหก ล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ
แม่มาป่ะ
หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาท
วิกตอเรียมาเอาวิกตอเรียมานะ
เออเนี่ย
เมื่อก่อนสไปเกิร์ลมาเมืองไทยตอนนั้นยังไม่ดังนะแต่เดวิดเบ็คแฮมเนี่ยดังมาตั้งนานแล้ว
อืม อืม
แล้วก็เขามาแต่งงานกันมีลูก
อือฮึ
ลูก ลูกโตหมดแล้วอะข้างหลังก็จะลูกหมดหรือเปล่า
อืม ครับน่ะโอ้โหเอ้ยเปิดเปิดภาพด้านหลังได้ไหม
เนาะ ลูก ลูกหมดแล้วมั้ง
เดี๋ยวขอดูคน
ลูกโต
ข้างหลังตกตอนแรก จะนึกว่าจัสตินตอนแรก หรือว่าใช่เหรอ
ไม่ใช่จัสติน
ทำไมคุ้นๆด้วยผมผม
ไม่ใช่ กูเป็นเฟสซีทัจัสตินอย่ามาเถียงกู
เป็นเฟสซีคืออะไรเฟสซี
จัส เอฟ ซี
อ๋อ
จัสตินเขามีสักตรงคอด้วย
อ๋อหน้าคล้ายๆทรงผม
อ๋อ แต่กลับกลับกลายเป็นว่าพ่อหล่อกว่าลูกนะลูกลูกไม่รู้ไป
อืม
เนี่ยเขาบอกคนหล่อคนสวยเวลาแต่งงานกันและแล้วมีลูกลูกลูกจะสู้พ่อแม่ไม่ได้เนาะ
ครับ
ว่ายีนเด่นกับยีนเด่นด้วยกันเนาะ
อืมไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาไปมีลูกลูกก็ดีแล้ว
เออ เออ
หล่อเหลาแม่ก็สวยด้วย
บรูคลินนี่ฉันเห็นตั้งแต่เด็กๆแล้วมันทำไมเด็กเด็กฝรั่งมันแต่งงานกันเร็วเนาะ
นิโคล่า รีบไงเขาเริ่มเขาสร้างฐานครอบครัวไงแม่ ฝรั่งเป็นค่านิยมที่สร้างฐานครอบครัวไวอ่ะ
เนาะ
ใช่
โอ้ไม่เหมือนโอมอ่ะ
แต่อะไรอ่ะ
เปล่าก็คนพุทธไงก็จะแบบว่า
อ๋อ คนพูด
เดี๋ยวนี้คนไทยนะอยู่คนเดียว
อืม
คนเอเชียคนญี่ปุ่นคนที่รักษาศาสนาพุทธนะจะอยู่คนเดียว
รักสันโดษ
เออปวดหัวมีลูกกวนตัวมีผัวกวนใจเดี๋ยวมีลูกมันมันมันเอาเอาผัวมามาฆ่าเราอีกไม่ไหว
อืม เออเออเหมือนในข่าวอ่ะ
โอ้ เพราะฉะนั้นอยู่คนเดียวเนาะอยากจะไปไหนก็ไปจริงๆ
เออ สบายใจกว่า อืมอืม
เดี๋ยวนี้สังคมเป็นอย่างนี้แล้วนะเราก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงวัย
ครับ
ไม่มีลูกไม่มีผัว
อืม
ลูกอาจจะมีแต่ผัวแต่กินไปเรื่อยๆนะคะสำหรับพี่นะคะแต่ว่าไม่ไหวอ่ะ
อืม อืม อืม
อ๋อมัน อยากจะไปไหนก็ได้ไปอ่ะอยากจะกินไหนก็กินอยากจะนอนไหนก็นอนอยากจะขับรถไปไหนก็ไปเที่ยวเลย
อืม อืม มันตัดสินใจได้ไว
ใช
ไม่ต้องมาลังเล
่ พอมีลูกมีผัวนะพี่เห็นแล้วโอ้โห
ไอ้นั่นก็ไม่ดีไอ้นี่ก็ไม่ได้
เนี่ยผัวไม่อนุญาตแต่จริงๆหรอกมึงไม่มึงอะไม่อนุญาตเองไม่ใช่ผัวไม่อนุญาตเออแต่เขาอ้างผัวไว้ก่อน
อืม อืม
เออเมีย ไม่รู้สิฉันชอบอยู่คนเดียวอ่ะอืม
อืม แล้วแต่ความชอบแต่ละคนเออ
เออเหมือนโอมอย่างนี้มีไม่มีแฟนใช่ไหม
ไม่มีครับ
ก็อยากจะไปไหนก็ไปอยากจะได้กับใครก็ได้อืมนะคะโอเคจบแค่นั้น
ใช่ ใช่ เออ นั่นแหละ เหมือนแม่ไงแม่อยากได้ใครก็ได้ไงอยู่ตัวคนเดียวไง้
ไม่ค่อยได อีโอมก็กูบอกแล้วกูไม่มีอารมณ์ทางเพศมานานแล้วอีห่า
<laughs>
กูหมดอารมณ์ทางเพศมานานแล้วอีบ้านี่
อะไร ทำไมอ่ะหมดทำไม
ฮะ กูทำงานแล้วกูเครียดแล้วกูเหนื่อย
เหนื่อยมันก็ต้องปลดปล่อย
แล้วมันก็มีอะไรเยอะแยะมากมายที่กูต้องรับผิดชอบนี่ขนาดกูไม่มีลูกไม่มีผัว
อ่ะ เออ
กูยังต้องรับผิดชอบไม่ได้ต่างจากคนมีลูกคนมีลูกมีผัวเลย
อืม
แล้วกูอยู่กับใครไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ปากกูไม่ดีเออกูเป็นคน
อ๋อเหรอ อยู่แล้วก็เขาหนีหมด
กูเป็นคนพูดตรงๆ
เออ
เออรับได้ไหมล่ะ
เออ
เออ
อาจจะมีผู้ชายสักคนหนึ่งรับได้เออ
แล้วกูเป็นคนนอนกลน กูเป็นคนนอนกลนเออ
เออ
กูนอนกับหมาได้อย่างเดียว
มีแต่หมากับแมวที่รับได้
เออเพราะหมากับแมวมันไม่บ่นมัน
เออ
เพราะกูให้นอนบนเตียงมันดีใจกันหมด
เออ
เออมัน
หมาแมวนอนบนเตียงแต่แม่
ฉันนอนบนเตียงด้วยนอนกับหมากับหมาไม่หมาเบียด
มันเบียดแม่ไหม เออ
หมาชอบเบียด
เออ
มันนอนมันนอนตรงมันนอนแล้วก็มันก็เบียดให้กูไปนอนริมแม่มันคลองทั้งเตียงเลยขนาดเตียงหกฟุตนะ
เออ เออ
มันคลองทั้งเตียงเลย
เออ
ต้องไล่มันอ่ะไปนอนข้างๆเออมันก็ไม่ยอมนะก็ไม่ยอม
อืม อืม ไม่ยอม ก็นอนสู้กับเจ้าของไปเลยทีเดียว
เออนะฮะบางทีมันหนาวมันก็มากอดกู เออพอตอน
<laughs> ก็แม่เปิดแอร์เย็นไง
เออพอตอนเช้ากูจะกอดมันไม่ให้กอดเอาอีนี่
เออเล่นตัว
เล่นตัวกูตบให้เลย
เออ
นะคะ
ครับ
อ่ะ
พักเบรกกันดีกว่านะฮะ
หมดแล้ว อ่ะฝากไปด้วยนะคะ G Herb นะคะคุณผู้ชมนะคะใครมีปัญหากลิ่นปากอันนี้ช่วยได้อย่างแน่นอนนะฮะวันนี้ G Herb มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
โปรโมชั่นวันนี้นะฮะหนึ่งหลอดราคาสองร้อยสามสิบบาทนะครับแต่ถ้าวันนี้คุณซื้อยาสีฟันจีเฮิร์บโปรโมชั่นสุดพิเศษเป็นเซตใหญ่ไปเลยครับซื้อห้าหลอดราคาเพียง หนึ่งพัน บาทถ้วนเท่านั้นส่งฟรีสำหรับคนพร้อมโอนนะจ๊ะสนใจนะครับโทรได้เลยเบอร์นี้กับยาสีฟันจีเฮิร์บครับศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่หรือที่ ไลน์ แอดสุขภาพดีมุมขวาหน้าจอตรงนี้ครับสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับ
อ่ะพักกันสักครู่หนึ่งก่อนค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ